คนละเสียงไกลที่เป็นคนละบ้านไกลขอฝากขอใจน้ำ
สวัสดีครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับสองชุดนะฮะที่แตกต่างกันนะฮะ เพราะลูกค้าชอบไม่เหมือนกันนะครับ ก็ ชุดแรกก็จะเป็นชุดสุดประหยัดที่เราจัดกันอยู่บ่อยๆอยู่แล้วนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับย้ำนะฮะชุดนี้ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับที่เราจัดชุดโปรประหยัดกันนะครับชุดนี้จะเป็นชุดยอดฮิตเลยนะครับตอนนี้ที่ขายดีที่สุดณตอนนี้นะฮะณณตอนนี้นะครับแล้วก็ติดตามไว้นะครับเราจะมีชุดที่ไม่ข้ามหมื่นอีกนะครับเดี๋ยวรอชมเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวเราอธิบายตัวนี้ก่อนเพราะว่าตัวนี้มันจะแยกกันนะครับปีกับ power นะครับ ชุดนี้จะเป็นสองคูณสองนะครับกลางแหลมสิบสองนิ้วนะครับกลางสิบสองนิ้วนะครับแล้วก็แหลมจรวดนะครับจรวดใหญ่นะครับผมแล้วก็เบสคู่หนึ่งนะครับเบสสิบห้านิ้วนะครับเบสก็ เราจะมีให้เลือกนะครับ อ่า บี วี เอ้ยไม่ใช่ บี วี อ่าออเดอร์หกก็ได้ผีกระแทกหลังก็ได้หรือว่ากระแทกข้างนะครับแต่ชุดนี้ส่งกระแทกข้างชุดนี้ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับไม่รวมค่าจัดส่งนะครับตู้เสียงกลางแหลมสองใบนะครับสิบสองนิ้วนะครับแหลมจรวดนะ แล้วก็ตู้เบสนะครับสิบห้านิ้วนะครับห้าร้อยวัตต์นะครับจะเป็นไม้ธรรมดานะครับชุดนี้จะเป็นไม้ particle นะครับใครเอาไม้อัดนะครับ เพิ่ม สองพัน บาทนะครับชุด หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับถ้าใครเอาไม้อัดก็เป็น หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับผมประมาณนั้นครับ ก็จะได้ปีนะครับไปหนึ่งตัวนะครับปี เอ็ม เค ซี นะครับ Bluetooth ยู เอส บี พร้อมนะฮะแล้วก็ Power เอ็ม เอ็กซ์ พันนะฮะตัวนี้ เอ็ม เอ็กซ์ พันก็ ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้ขับเบสข้างหนึ่งกลางข้างหนึ่งนะปี Bluetooth ยู เอส บี มีไมค์มีไฟวิ่งนะครับ มี Echo ร้องเพลงได้เลยชุดนี้นะครับก็ ที่รีวิวสองชุดเพราะอะไรเพราะว่าลูกค้าชอบชุดนี้แล้วแต่ว่าต้องการอยากได้ power ที่มันแรงนะครับลูกค้าชอบ power พันสอง นะครับ นี่นะฮะ Thunder พันสอง นะครับนี่ครับเหมือนกันทุกอย่างนะครับยกเว้น power นะครับชุดนี้ก็เพิ่มอีกนะครับ อัพ power นะครับชุดนี้เพิ่มไป สองพัน บาทนะครับจาก หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ชุดนี้นะครับเราจัดโปรเป็น หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับปกติ power ต้องเพิ่ม สามพัน ฮะพอดีจัดโปรไปเลยนะครับเพิ่ม สองพัน พอพี่ก็จะได้ เป็น ที ดี หนึ่งพันสองร้อย วัตต์เลยนะครับจากหกร้อยวัตต์นะครับไอตัวนั้นหกร้อยวัตต์นะครับตู้ชุดเดียวกันนะครับดอกชุดเดียวกันนะครับแต่ว่าเปลี่ยน power เสียงเปลี่ยนแน่นอนนะฮะก็จะแรงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับไม่นิดนะครับก็ก็กลางๆนะครับแรงแรงกว่าหกร้อยวัตต์แน่นอนนะชุดนี้ก็จบ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับก็ขอบคุณลูกค้าจากเมืองกาญด้วยนะครับกาญจนบุรีนะฮะเดี๋ยวเราจะไปส่งกันนะฮะ มารีวิวให้ดูนะครับบางคนจะแตกต่างว่าเอ้ยพี่ทำไมชุดนั้นพันหมื่นสองพันเก้าทำไมชุดนี้หมื่นสี่พันเก้าร้อยนะครับ เหมือนทุกอย่างครับยกเว้น power เท่านั้นเองนะครับก็ จะให้มาฟังเสียงแต่ละชุดนะครับเพราะว่า เดี๋ยวให้ฟังชุดไอ้นี้ก่อนชุด หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทก่อนครับ
คืนไหนเดือนไหนเป็นดวงคืนไหนเดือนไหนเป็นดวงที่จะพาน้องพวงร้องกล่อมเป็นเพลงหากแม้ไม่มีรถยนต์ที่จะพาดาวบนนั่งคุยเพลงรักพี่ไม่มีสักรายก็ละจงเธอใจเราไม่เถิดกันเถิดรักของพี่เราไม่มีหลอกหลอกรักของพี่เราไม่มีหลอกหลอกแค่เดินชนบางกอกกับพี่นะ ร้องเพลง เอาต่อในช่วงนี้ผลงานเรียนพ่อไทยมันสิงกับอกอุ่นต่อ
ก็ประมาณนี้ครับชุดนี้นะครับก็ด้านหลังก็จะเป็น speakon นะครับเราให้ไปนะครับเป็น speakon การต่อแบบนี้นะครับเราจะให้ไปแดงน้ำเงินนะครับ น้ำเงินไปน้ำเงินนะฮะน้ำเงินไปเบสนะครับแดงไปกลางเราก็จะพ่วงไปแบบนี้นะครับทั้งสองชุดนะครับจะเหมือนกันครับ รูปทรงเราก็จะเล่นเล่นเว้านิดนึงนะครับให้มันดูสวยงามครับ นี่ครับสำหรับชุดนี้ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับขายดีอันดับหนึ่งของร้านเลยครับชุดนี้เพราะว่ามันราคาไม่แรงแล้วก็ตึบๆเลยนะครับเบสก็ตามที่บอกไปครับสามารถเลือกได้นะครับ ออเดอร์หกนะครับผีกระแทกหลังนะครับแล้วก็ กระแทกข้างกระแทกข้างที่คนชอบเยอะเพราะว่ามันมีตะแกรงปิดหมดเลยนะครับนี่นะครับตะแกรงเราก็ให้แบบหนาๆไปนะฮะกดไม่ยุบนะฮะ นี่ครับ ท่านลองไปเคยซื้อที่ไหนมาท่านลองไปดูตะแกรงหน้าตู้ท่านนะครับแล้วท่านลองเอามือทุบแบบนี้นะครับผมว่าบุบหมดนะของผมใช้แบบหนานะครับผม ก็จะเป็นชุดไม้ particle นะครับเดี๋ยวมาฟังชุดที่ลูกค้า up power up เป็น ที สองพัน เพิ่มอีก เอ้ย ที พันสอง เพิ่มอีก สองพัน บาทนะครับเดี๋ยวฟังเสียงครับ เป็นไงฮะเสียงแตกต่างกันไหมครับก็แตกต่างนะครับผมแน่นอนนะครับเพราะ power แรงขึ้นนะครับดอกก็จะอิ่มขึ้นนะครับประมาณนี้ครับสำหรับชุดนี้พื้นๆก็โอเคนะครับขายดีนะครับส่วนตัวเนี้ย เจ้าของเขาอยากได้ power แรงๆเราก็จัดให้ชุดนี้จบ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ชุดนี้จบ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับต่างกันที่ power นะครับนี่ครับร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับศูนย์ แปด สองนะครับห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์นะครับจะโทรเบอร์นี้หรือว่าจะ add ไลน์มาเบอร์นี้หรือว่า จะไป ทักกันไปคุยในเพจ Facebook ก็พิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมได้เลยนะครับหรือว่า ทางช่องทาง YouTube ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับเรามีคลิปอะไรนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับแล้วเราชุดนี้นะครับขึ้นรถนะครับไปส่งที่เมืองกาญนะครับเดี๋ยวจะมีท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวเราจะไปรีวิวที่บ้านลูกค้านะครับร้านจุ๊บอินเตอร์ก็อยู่ติดถนนมาลายแมนนะครับนี่ครับสี่แยกไฟแดงวัดวังตะกูนะครับผมก็ ตึกสูงๆนั่นก็เป็นราชภัฏนครปฐมนะครับจับจากราชภัฏมาเลยไฟแดงมานะครับก็ไปยูเทิร์นกลับมานะครับร้านเราก็จะอยู่นี่ครับสีเหลืองร้านยางนะครับแล้วก็สีชมพูร้านเราแล้วก็จะมีร้านเต็นท์รถนะครับผมก็จะอยู่ติดกันประมาณนี้นะครับก็ชอบแบบไหนมีงบแบบไหนก็จัดได้เลยครับหรือว่าใครจะต้องการนะครับอนาคตเราจะมี power ตัวเดียวครับมันจะมีปีในตัวนะครับแล้วก็เป็นกลางแหลมคู่หนึ่งนะครับเราไม่เกินหมื่นนะครับกดติดตามไว้เลยเดี๋ยวเราจะเอามาให้ชมครับ ไม่เกินหมื่นนะครับ <laughs> ขาดอีกนิดนึง <laughs> เดี๋ยวจะจัดให้นะครับในงบนั้นนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวไปดูท้ายคลิปกันนะครับฝากเบอร์โทรอีกหนึ่งครั้งนะครับศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์ครับเดี๋ยวก็ จะไปดูท้ายคลิปกันนะครับถ้าเราได้ถ่ายคลิปบ้านลูกค้านะครับจังหวัดเมืองกาญนะครับพี่โทรมานะครับเขาดูชุดนี้นะครับแต่เขาต้องการ power ตัวนี้เราก็จัดให้เรียบร้อยนะครับยังไงก็ เดี๋ยวดูท้ายคลิปกันนะครับผม